คนิคการร่วมรักนะคะให้ฟินมากขึ้นกว่าเดิม หรือว่าสยิวมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ วันนี้เห็นหน้าครูนะเห็นหน้าครูแจ๋มก็นึกถึงเรื่องซี่นะคะ วันนี้ครูเอาเคล็ดลับในเรื่องของการที่ ร่วมรักนะคะมีบทรักยังไงให้มันแบบว่าเร้าใจมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ซึ่งเทคนิคนี้ก็คือเทคนิคการ ขยำนะคะขยี้นะคะบางคนเนี่ยส่วนใหญ่เวลามีเซ็กใช่ไหมลูก เวลาเราเสียวใช่ไหมเรามักจะ เกาะขอบเตียง จิกหมอน กัดเสื้อ กัดผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งการทำแบบเนี้ย มันไม่เลิศการที่หนูทำตัวเองอะนะจิกแขนตัวเองจับนมตัวเองจับหน้าอกตัวเองไม่เลิศนะคะฉะนั้น เทคนิคแรกค่ะลูกเวลาที่หนูร่วมรักนะคะ ลูกสาว คราวนี้นะถ้าอยากจะเพิ่มรสรักขึ้นไปอีกนะคะครูแนะนำว่าให้หนูอะใช้วิธีการบีบนะคะอาจจะเป็นบีบแขนผู้ชายก็ได้ หรือว่าบีบขาผู้ชายก็ได้นะคะ ยิ่งเสียวมากเท่าไหร่ก็ยิ่งบีบมากเท่านั้นแหละ แต่การบีบอะแนะนำให้บีบ แบบเป็นจังหวะนะคะอย่าบีบค้างไว้นะบีบเป็นจังหวะนะ จับบีบปล่อย จับบีบปล่อยนะคะ มันก็จะทำให้คู่กรณีของเราเนี่ย เขาแบบ ฟินขึ้นไปอีกอะคือมันเหมือนเราให้จังหวะซึ่งกันและกันนะคะก็ยิ่งฟินขึ้นไปอีก ต่อมาเทคนิคที่2ค่ะนะคะนั่นก็คือการจิกหรือการข่วนนะคะ เวลาที่ร่วมรักใช่ไหมแล้วมันเสียวมากอะลูกแทนที่หนูจะแบบจิกกัดตัวเองหรืออะไรเงี้ยนะจิกเขาค่ะ จิกคู่กรณีนะคะข่วนคู่กรณีแต่ข่วนเบาๆนะคะ อย่าใช้เล็บกับเขาสงสารนะคะ มันยิ่งเพิ่ม ความสยิวนะคะให้กับ การร่วมรักครั้งนี้นะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ส่วนเทคนิคที่3ก็คือการ ตีหรือการบีบก้นนะคะ ไม่ใช่แค่ผู้ชายทำผู้หญิงนะ ผู้หญิงก็สามารถทำผู้ชายได้เช่นเดียวกันนะ แล้วแม่บอกเลยว่า แม่โคตรเสียวเลยลูกนะคะ และข้อสุดท้ายข้อที่4นะคะ ก็คือเทคนิคการที่เราเนี่ย เอานิ้วเขามาดูด เวลาที่เสียวจะจัดนะคะ ดึงมาเลยจ้ะ ดึงนิ้วมาเลยจ้ะ จะนิ้วไหนก็ได้จ้ะค่ะนะคะ แล้วก็อมเลย ทั้งอมทั้งดูดเลยนะ มันเป็นการระบายอารมณ์ที่ทำให้คู่กรณีเนี่ยเขายิ่งสนุกกับการมีเซ็กกับเรายิ่งขึ้นมาก